ศีลภายในคือมีสติในการเฝ้าสำรวมระวัดระมัดระวังใจ ใจต้องเป็นศีลใจอ่ะใจ เพราะศีลเป็นเรื่องของจิตใจ ไม่ใช่เรื่องของกิริยาภายนอกแต่หาก ใจมันดี กิริยาภายนอกมันก็ดีด้วย เพราะกิริยาภายนอกเป็นเครื่องแสดงออก ของจิตใจ ใจเป็นอย่างไรกิริยาภายนอกเป็นอย่างนั้น ผู้จะมีศีลบริบูรณ์ได้คือผู้ที่มีสติบริบูรณ์เท่านั้น นอกนั้นไม่มีทาง ต่อให้ปากไม่พูดชั่วแต่ใจมันคิดชั่วอยู่มันก็ชั่ว เราเป็นผู้รับผลแน่นอน